รับพลังงานแต่ว่าเด็กเสิร์ฟไปตรงกลางนี่เดินมาทางนู้น
ใช้มือกันต้องมัดอยู่เลยอ่ะ
<laughs> ติดรถเลย
ฮะ ฮะ เออตรงนี้ด้วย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 
ที่นี่เกาะไข่มุกแคมป์
เออเออเออ
บ้านคลองตะปู จอมทอง
นายอ่านเอามาเจอตา
มาจากนครเลยที่ชนมาสองสามเจ็ดก็ถึงมีส้มตรงส้มตำมีโลกมีลาบมีโอเยอะแยะแล้วแต่จะสั่ง
คลานทิศต้อง
บรรยากาศดีก็เป็นป่าแล้วก็ที่เขาเรียกว่ากอไข่มุกที่เรียกว่ากอนี่ตอนแรกผมก็งงนึกว่าเออกอนี่มันต้องอยู่ตอนเล่ไปแต่ว่านี่อยู่บนบ้านนี่แหละแต่ว่าคลองมันล้อมรอบเป็นวงกลมเลยคือคลองล้อมรอบซึ่งนี่ก็เรียกว่ากอเจ้าก้องป่ายางเจ้าก้องเทตรงนี้ก็ตั้งใจว่าเกาะไข่มุกแก้มอืมเคยมาเที่ยวกันได้ก็อยู่ในป่ายางครับแต่ว่าคุณก็มานั่งกันลุยเม็ดกับไม่เว้นว่างเลยทีเดียวกับมีอาหารพื้นบ้านทุกอย่างอาหารพื้นบ้านก็คือมันนกมันปืนเลยก็มาเที่ยวไปเราต่ออายแรงเล่นแรงเล่นยกยกยกกลับมาเที่ยวกันได้ครับ
เอา เวียงมา ว้าว ไปลูกเป้
โอ้ลงไปเลย
ค่อยกลับมาเร็วเพราะนี่ขึ้นแล้วไอ้ไอ้ขึ้นไม่รอดแล้วมึงเออขึ้นไม่รอดแล้ว
เอาพวกเอากันเอากัน
ลงไปลงไปลงไปโอ้ลิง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 โอ้ มาลิงกัง เออมันไปกลับมาได้กันโน่มัน โอ้
ไอเบียร์มึงต้องจัดการเลย โอ้ เอาเรื่องออกไงบุ้มอีใจ มายาวานอน มึงเจ้าติ้นไอเบียร์
พยาหวานนอน เฮ้ยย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 ย พยาหวานนอนมั้ง จะไปเดินแม่น
โอ้เย็นคัดนะ
ลูกกุ้ม
โม่ปะพวกพี่น้องญาติโกที่กาของนายนั่งเบียร์เลยเออนายนั่งเบียร์ก็ให้ปุ๊บมารีวิวให้เออเอ็นดูมาแล้วเลยลูกติดเออ
มึง เย็นจับกัน บรรยากาศแสนดีเหลือเกิน
นั่งเบียร์ว่าพี่โก้พี่โก้ช่วยมารีวิวให้ตีเออไปแล้วเลย
อ่า โอ้ไปไป มาไปแล้ว
ตกฝาอะไรมัน
อืมนี่แต่ละไม่คนได้ปลาบอกแก
อะไร
ปูไผ่ ตายปูไผ่ ไผ่เพนี่ไผ่เต็มเม็ด ตรงนี้ถ้าใครทำแนวล้านนี่คือมาได้เลยนะตรงนี้แหละไม่ปลา อยู่ทำแนวล้านได้เลย ผมหมายไผ่ตังไป เลยป้าเก่งเว้งกันมัน
เล่นตัวตาทำเบรกเหรอนี่
เกไม่ก่อนพี่ ถึงไงบอกนู้นปลื้มกันไม่เคยเรือมันเดินแล้วนู้น เรือเรือจมมาแล้ว
เอฟเอฟซีนี่เอฟซีเอฟซีวิ่งตาม
อ๋อ
เล่นดอกไม้ก็เรียก
อยากจะไปเชิญสิเชิญไปผู้หญิงเมืองไทยมีมากนักนะแผ่นดินไม่ไร่เท่าใบพุทราฉันคงจะหาเมียใหม่ได้ดี ช่วยเป็นลูกโคนะช่วยเป็นแดนเซอร์ดิ อะไรช่วยรำลังงัวนะรำรำ
เออเออรำรำ
เอายกขึ้นรำ
กูเต้นไม่เป็นโอ้รำรำ
เอาเร็ว
นุ้ยก็เต้นไม่เป็น
ฮะเต้นเต้นกันต้องเต้นไม่งั้นไม่ต้องแค่เรือ
วังกันไปนี่เยี่ยมเบนไปนี่เยี่ยม
เดือนห้าฮะนะ หน้าแล้ว
ตอนนี้มันจะดี
ลมแรงไปไปเบนไปเบน ใครจะคล้องอ่ะไพ่นี่ใครจะคล้องอ่ะ
เจ้าของคนนี้ครับ
อ๋อคนนี้จะคล้องอ่ะอ๋อ
นี่เรา
เดี๋ยวมาเอาจำแนวด้ามนะ
ด้านหน้าบ้านผมเลย
โอ้ ว่าอ๋ออ๋อ มงกิน
ที่กระจับ
ถึงในโรงแล้วมามีโรงนั่งเบี้ยมาตั้งไว้สักโรงไม่ได้ว่าในคลิปเออในในภาพที่ช่องมันมีโรงนั่งกันนู่นนะวะอยู่นะ
ไหนเนี่ย
เออไม่มีเหรอ
ไม่ไม่ ว่าจะยาวไม่ไม่ค่อยได้ลงเพราะน้ำมันมันน้อย
บรรยากาศในป่ายาง มีภูไผ่ล้อมรอบแล้วก็คลองล้อมรอบคลองตาปูล้อมรอบแม่เลยตรงนี้เป็นกออยู่เลย
รอบนี่เลย
จบรอบเรื่อง